สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนนะครับที่ชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับไก่แจ้บ้านบังลิกก็ รีวิวนะครับสีอืม มีสีอะไรกันบ้างขาวหางดำนะครับผมขาวหางดำเลี้ยงเล่นปล่อยสวนนะจ๊ะ อ่านะครับเลี้ยงเล่นปล่อยสวนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าลักษณะนะครับของน้องๆ <laughs> นะ หน้าตาสวยนะเนี่ยนะครับผม นี่นะครับเพศเมียนะครับผมโอ้ยหิวน้ำเหรอ เมื่อคืนมืดนะครับเมื่อคืนลืมเปิดไฟอืมพอเช้ามานะครับ กินกันใหญ่เลยนะครับนี่ก็แล้วเวลาเช้าหกโมงนิดๆนะครับผม อ่านะครับเพศผู้นะครับผมเพศเมียนะครับ ในนี้จะมีเพศเมียหลายตัวอยู่นะเนี่ย นะ เอ๊ะ เริ่มสับสนแล้วอันนี้เพศเมียเพศผู้เนี่ยนะฮะเพศเมียสิ <laughs> นะครับผม นะครับเห็นเพศผู้อยู่สองตัว น่าจะสามตัวนะเนี่ยนะหนึ่งนู้นอีกตัวหนึ่ง นะครับผมอ่ามีขาวมีขาวปนมาตัวนึงนะครับในนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพี่แปดนะครับผม แปดตัวนะครับผมมีขาวหางดำนะฮะมีขาว โอเคนะครับไก่แจ้มูลี่ขอบคุณนะครับผม จ้า let's go.